พูดเลยพี่
เอาละครับก็วันนี้ก็ในนามของตัวแทนพี่น้องนะครับ ชาวบ้านหลุ่งตะเคียนและตะเคียนทองนะครับ ผมก็ในฐานะเครือข่ายกลุ่มอนุรักษ์ผืนป่าและทรัพยากรของแผ่นดิน นะครับที่ได้รับการประสานเกี่ยวกับเรื่องการตรวจสอบว่ามีการบุกรุกโบราณสถานที่จะเป็นการทำลายทรัพยากร ของประเทศนะครับโดยเฉพาะที่เรียกว่าโบราณสถาน ก็ลากยาวมาเป็นปีครับนี่ก็คือท่านอาจารย์ศิลป์บางพิมายเป็นต้นเรื่องที่ได้ร้องนะครับแล้วก็ประสานงานไปยังส่วนราชการต่างๆนะครับ เพื่อให้ลงมาตรวจสอบและก็บังคับใช้กฎหมายเพื่อให้ความเป็นธรรมนะครับและก็การรักษาไว้ ซึ่งทรัพย์สมบัติที่เป็นทรัพยากรของแผ่นดินนะครับที่ท่านเห็นนี่คือเป็นปราสาทโบราณสถาน ชาวพี่น้องชาวบ้านหลุ่งตะเคียนและบ้านตะเคียนทองนะครับเคยได้ประกอบพิธีกรรมมาตามประเพณีโบราณที่ปู่ย่าตายายและก็ทางบรรพบุรุษได้นำกันมานะครับนำทำกันมาแต่พอดีว่ามันมีปัญหาหลังจากที่มีสำนักสงฆ์เข้ามาก็เลยได้ยุติการทำประเพณีท้องถิ่น ก็ทำให้เกิดการ ต้องการที่จะ สืบสานประเพณีดังกล่าวนะครับให้มันคงอยู่ต่อไปนะครับวันนี้ทางทีมงานตัวแทนชาวบ้านและส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับหลุ่งตะเคียนก็ได้จัดเจ้าหน้าที่ประสานทางกรมที่ดินและก็ทางแกนนำและตัวแทนของชาวบ้านและก็ องค์กรประกอบต่างๆองค์กรอิสระต่างๆได้มาร่วมกันนะครับเพราะว่าทางพวกเรานะครับในฐานะตัวแทนชาวบ้านและพี่น้องชาวบ้านหลุ่งตะเคียนได้ส่งตัวแทนนะครับไปยื่นหนังสือที่รัฐสภา ไปยื่นหนังสือที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับแล้วก็ยังไม่มีผลคืบหน้า
ขอที่อบตนะฮะ
ตอนนี้ก็ถึงวาระและได้ข่าวว่าทางท่านปลัดกระทรวงนะครับวัฒนธรรมได้ยกอุทธรณ์นะครับให้มีการรื้อถอนตาม
การที่เราอยู่เริ่มต้นอยู่ตอนนี้อยู่ครับ
กฎหมาย
แล้วแล้วผลจะเป็นอย่างไรครับ
ผมยังไม่ทราบครับเพราะว่ามันเป็นที่ดินที่เอ่อมันไม่มีทะเบียนเพราะฉะนั้นกระบวนการรังวัดงวดนี้เป็นการรังวัดเพื่อทำแผนที่ไปสู่ขั้นตอนการพิสูจน์สิทธิ์
โอ้ยังไม่ทราบผลเลยครับ
ยังไม่ทราบครับยังไม่ทราบ
แล้วเมื่อไหร่จะทราบครับ
ต้องอยู่ที่กระบวนการครับมีกระบวนการพิสูจน์
กระบวนการนี้คือทำอะไรบ้างครับ
เอ่อหลังจากนี้เมื่อรังวัดเสร็จแล้วเมื่อ เอ่อทางผู้มีหน้าที่ดูแลรักษานำรังวัดไปเราจะทำรูปแผนที่ขึ้นมานะฮะแล้วก็รูปแผนที่เราก็จะส่งมอบให้ผู้มีหน้าที่ดูแลรักษาไปดำเนินการต่อตามกระบวนการกฎหมายอีกทีนึงครับ
อืม อืมครับครับ